การ์ตูนนิทานเรื่องอาโยดณกระท่อมแห่งหนึ่ง มีตากับยาย และหลานชื่ออโย โอ้ยายอยากกินปลาจังเลย เอ้าอโยไปตกปลาให้ยายหน่อยสิลูก ได้ครับ ขอให้ได้ปลาตัวใหญ่ๆเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาก เฮ้ยกระป๋องเปล่านี่หว่าทิ้งตกใหม่ เย่ได้ปลาตัวใหญ่ ท่านผู้ใจบุญเปิดไปท่านเถอะถ้าปล่อยข้าแล้วก็ข้าจะให้พรพิเศษ เฮ้ยจริงๆเหรอ เดี๋ยวออกนี้ก่อนนะอ๋อถ้าใครเรียกว่าโยขอให้นั้นขี้แตก ท่านจะได้รับพรตาม โอ้เอาอายุได้ปลาตัวใหญ่กลับมาไหมลูก เฮ้ยน่าเสียงขี้เนี่ยเฮ้ยใครมันมาขี้แถวนี้เนี่ยเฮ้ยยายแกทำไมมันมาขี้แถวนี้ เอ้าอายุมาพอดีไปเช็ดขี้ยาย บ้านล้างจานตกปลาตกไปแล้ว แล้วก็ไป หมดตูดเลย โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว่าไงลูกยายเป็นไงบ้าง อย่าเรียกไอโหด อะไรนะว่าไงนะ อย่าเรียกไอโยด ดังๆหน่อยไม่ได้ยินเลย บอกว่าอย่าเรียกไอโยดไงเดี๋ยวขี้แตก อ๋อไม่ให้เรียกไอโยใช่ไหมไอโยอย่าเรียกไอโยด นั่นยูโอหรือเปล่าวะลองเรียกชื่อตัวเองดีกว่าอายุ